S ก็ยิงตรงนี่ค่ะเกมของเราน่าเล่นใช่ไหมคะ
ปัญหาที่พบในสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นปัญหาเดิมนะคะ ที่ยังติดค้างกันไว้ ก็คือว่าเวลาเล่นเกมแล้วจะทำให้เกมช้าลงเรื่อยๆ เป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะเพิ่ม กระสุนในการเพิ่มกระสุนให้ตัวศัตรูยิงมาที่เราได้ค่ะ แต่ว่า กระสุนที่ตัวบอสนี่ก็ยังสามารถยิงกลับมาหาเราได้อยู่เหมือนเดิมค่ะ เราจะมาพูดในส่วนของบล็อกกันนะคะ บล็อกที่เราใช้จะมีชื่อว่า codegame.xteen.com ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าชื่อว่า codegame.xteen.com ค่ะ
ค่ะและบล็อกของเรานะคะก็จะอัปเดตตามที่เราทำเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปอะค่ะก็คืออย่างสัปดาห์แรกเราทำอะไรเราก็จะอัปเดตไปสัปดาห์ต่อไปเราทำอะไรเราก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็ บล็อกของเราก็คือจะประกอบด้วย3ส่วนก็คือส่วนเพิ่มเติมนะคะส่วนเพิ่มเติมส่วนแรกก็คือจะเป็นเหมือนส่วนที่อธิบายว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบว่าเราจะเพิ่มเสียงในสัปดาห์นี้อีกสัปดาห์หน้าเราจะทำให้ เกมของเรา สามารถเปลี่ยนฉากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จะอยู่ในส่วนนี้นะคะแล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนของโค้ดอะค่ะก็คือจะเป็นส่วนที่อธิบายก็จะเป็นส่วนที่อธิบายโค้ดว่า โค้ดอย่างโค้ดใส่เสียงมียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนที่3ก็คือจะเป็นส่วนของวิดีโอค่ะเพื่อ เป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ทำให้คนที่เข้ามาดูในบล็อกของเราก็คือสามารถเข้าใจมากขึ้นว่า เราทำอะไรแล้วก็จะทำให้เห็นถึงพัฒนาการที่ดีของเรา
ค่ะ ความรู้สึกในการทำ เกมครั้งนี้นะคะ ตอนแรกนะคะก็คือรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะทำนะคะ เพราะว่า ไม่มีความรู้เรื่องในเรื่องเกมเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยเก่งด้านภาษา C แต่เมื่อ ลองทำนะคะ แล้วก็ได้ศึกษา จากในหนังสือ แล้วก็มีเพื่อนนะคะมาช่วยสอนก็ทำให้สามารถ รู้ว่าโค้ดเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง จนสามารถเขียนโค้ดเกมได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะ ในการทำเกมครั้งนี้ เพราะว่า คิดมาตั้งแต่ต้นว่าชอบการเล่นเกม แต่ว่าไม่ชอบการทำเกมนะคะ แต่ก็ภูมิใจที่สามารถ ทำเกมได้ค่ะ
ความรู้สึกที่มีต่อการได้เขียนเกมนะครับ ก็ คือตั้งแต่สัปดาห์แรกๆ คือ รู้สึกเครียดมาก เพราะว่า จริงๆก็ ยังไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วก็ เราก็ไม่ได้เก่งภาษา C มาด้วยตั้งแต่แรกก็ทำให้มีปัญหามากตั้งแต่ อาจจะเป็นเพราะตั้งแต่เราสร้างโมเดลวาดโมเดลด้วยที่ จริงๆก็ไม่ได้ทำได้เลยอะครับ ก็ จนแบบต้องถามเพื่อนบ้าง search Google บ้าง แล้วก็ แบบ ก็ให้เพื่อนช่วยในตอนแรกก็มีการขอให้เพื่อนมาติวให้ในกลุ่มด้วยว่า แต่ละอย่างในเกมมันมีอะไรบ้าง ต้องทำยังไง ต้องแก้ยังไง จนแบบ ใน week แรกก็แบบยังอาจจะให้ต้องให้เพื่อนช่วยอยู่ ก็จะเป็นประมาณ week ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 เนี่ย ก็เริ่มให้เพื่อนแบบ แค่แนะนำเราก็ทำเองเขียนเองพิมพ์เองแล้วครับผม จนแบบ มาถึงใน สัปดาห์สุดท้ายก็รู้สึกแบบ เกมเรามันออกมามันก็ แบบ กูก็ทำได้ อะไรประมาณนี้แบบ เราก็ทำได้นะแบบ ถึงแม้จะออกมาไม่ดีแต่เป็นเกมแรกของเราเราก็แบบ รู้สึกแบบ ไม่ได้นอนตั้งแต่แบบวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์จนเที่ยงคืนที่เราต้องส่งแต่ละวีคของเราก็ ถึงแม้จะเหนื่อยอะไรเงี้ยพองานออกมาจนสุดท้ายเราก็ รู้สึกดีมากทุกคนแบบช่วยกันไม่ว่าไม่นอนกันจนเช้าอย่างเงี้ยเพื่อนที่คอยมาให้ความปรึกษาอย่างเงี้ยก็ไม่นอนเหมือนกัน ก็ กินตอนดึกๆแบบจนอ้วน <laughs> จนแบบก็รู้สึกดีมากถ้าจนในสุดท้ายก็ งานออกมาดีครับผม
ก็สำหรับในการทำงานในครั้งนี้นะครับก็เริ่มจากการที่เราได้เรียน เขียนเกมนะครับก็ตอนแรกก็คิดว่าต้องตายแน่ๆเลยเพราะว่าพื้นฐานภาษา C ตอนปี2มาก็แบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ แต่พอมาเข้าคลาสครั้งแรกก็โอเคอยู่ก็ทำได้เริ่มโหลดโมเดลได้เลยก็ดีใจอะไรอย่างนี้ทำได้เห็นเกมรูปเป็นร่าง แต่แบบ พอได้รับงานเป็นชิ้นจริงๆอย่างนี้ก็เราก็แบบ รู้สึกว่ามันยากนะมันต้องแบบว่าใช้ความรู้ใช้ความพยายามในการที่จะค้นหาว่าเราจะต้องทำยังไงเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างงี้แบบ เยอะมากก็แบบบางครั้งก็ท้อเพราะแบบบางทีแบบเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไงดีแบบ search Google ก็ไม่เจออะไรอย่างงี้ก็แบบ ต้องพยายามจนสามารถจะแบบว่าหาคำตอบออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ ปัญหาก็มีเยอะเหมือนกันในการทำงานครั้งนี้ก็แบบ อย่างตารางเรียนอย่างเงี้ยก็แบบว่า จันทร์นะถึงพฤหัสเราก็เรียนเต็มวันไม่มีเวลาว่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ อะฮะแล้วก็แบบมันเป็นงานกลุ่ม5คนอย่างงี้เราจะแบบว่า จะไปนั่งทำคนเดียวแบบที่เวลาว่างอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องแบบว่าหาเวลาว่างที่มันตรงกัน ซึ่งมันก็มีแค่วันศุกร์วันเดียวอะไรอย่างงี้กับวันพฤหัสตอนเย็น ก็แบบจะใช้เวลาในตอนนี้เสียส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ เวลามันก็น้อยอะไรอย่างงี้บางทีก็แบบว่าไม่ได้นอนกันไม่ได้อะไรอย่างงี้ แต่ก็ ก็โอเคอยู่เมื่อแบบว่างานออกมาแล้วจริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบภูมิใจที่เราแบบว่าสามารถทำงานนี้ออกมาได้ถึงแม้ว่า มันจะแบบ เป็นเกมกะโหลกกะลาอันหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ถึงแม้คนอื่นจะมองว่าอะไรเนี่ยเกมอะไรไม่เห็นน่าเล่นเลยอะไรอย่างนี้แต่แบบจากที่เราทำมาเป็น7 อาทิตย์8 อาทิตย์อย่างเงี้ย เราก็แบบว่ารู้สึกภูมิใจในเกมของเรานะว่า มันสวยมันได้อยู่อะไรอย่างงี้ ผม
ความรู้สึกที่มีต่อ วิชานี้อะค่ะ คือความรู้สึกที่พรั่งพรูออกมาจากใจก็คือแบบว่า ตอนแรกก็รู้สึกไม่อยาก ทำเพราะตัวเอง ไม่ได้